รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Dog Partner รายการ game show คู่ซีสี่ขาครับ ที่สรรหาบททดสอบวัดใจ และลุ้นไปกับตบะของน้องหมาในแบบที่ป่วนและฮาที่สุดนะครับ กับผมดีเจชาวๆนะครับ ทีมแรกในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าปกติจะมีแต่หมามืด แต่วันนี้เรามีหมามืดครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้มุกครับ อันนี้เรื่องจริง ไปพบกับทีมแรกกันเลย ทีมของน้องปั๊มและน้องแบล็คโบล
แบ็คโบนน้องหมาสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์เพศเมียมาพร้อมกับขนสีน้ำตาลช็อกโก้มันแวบแถมยังชื่นชอบการเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจซึ่งคุณปั๊มก็ได้ฝึกฝนมาทุกวิถีทางเพื่อที่จะมาพิชิตแชมป์สุดโหดอย่างเบรฟให้จงได้ให้สมกับฉายาหมามืดเอ้ยหมามืด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนอื่นพี่ชาวต้องถามเลย
อันนั้น
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ Labrador ค่ะสิ
ลาบราดอร์
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีไอดอลเป็นน้องหมาด้วย
ค่ะ
ใครฮะ
ค่ะพี่มาเชค่ะ
เคยมาออกรายการของเราชอบตรงไหนของน้องมาเชครับ
ใช่ มาเชนิ่งมีความสามารถดี
ฝึกได้ไหมฝึกให้นั่งและคอยได้
ได้ได้อยู่
ความสามารถพิเศษอื่นมีอีกไหมฮะ
มีแกล้งตายกำลังฝึกอยู่
แกล้งตาย อ่ะเดี๋ยวให้น้องปาล์มโชว์เลย
บน บน
บน
หมอบ หมอบ เร็วเร็วเร็วหมอบ
ไม่น่าเชื่อครับ
เอา
โอ้โหสุดยอดมากๆครับผมวันนี้สู้ไหมครับ
ค่ะสู้ค่ะ
สู้นะงั้นเดี๋ยวน้องปั๊มพูดใส่กล้องเลยสู้ไหมครับ1
โอเค
2 3
สู้ค่ะ
เอาล่ะทีมแรกของเราน้องปั๊มกับแบ็คโบล มาถึงทีมที่2สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับทีมที่2เราไม่ธรรมดาบอกเลยความสามารถนี่เหลือๆครับไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ทำได้หมดแถมยังเคยถ่ายโฆษณามาแล้วด้วยทีมของคุณโชคและน้องสิบล้อ
สิบล้อน้องหมาสายพันธุ์ Pomeranian น้องหมาตัวจิ๋วแต่ความสามารถเนี่ยเกินตัวทำให้เข้าตาแมวมองกลายเป็นนายแบบโฆษณามาแล้วนะแถมยังมีคลิปดังที่สำนักข่าวต่างประเทศก็ยังต้องเอาไปแชร์เลยทีเดียวและถึงแม้ว่าสิบล้อจะตัวเล็กจิ๋วแต่ถ้าเอาจริงๆขึ้นมาแล้วก็จะแชมป์กี่สมัยก็ต้องยอมสยบให้กับสิบล้ออย่างแน่นอน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีคุณโชคด้วยนะครับผมและนี่คือ
สวัสดีครับ ฮะ น้องสิบล้อครับ
ทำไมใครเป็นคนตั้งชื่อฮะ
ผมครับ
สิบล้อตั้งแก้เคล็ดหรือว่าอะไรครับคุณโชค
ฮะ ก็ตอนนั้นหนัง Transformer มาไง
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นชื่อเขา Optimus แล้วก็อยากได้ชื่อไทยๆก็เลยเป็นสิบล้อ
อ๋อแต่ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ
optimus
optimus นะครับผมไปกันใหญ่แล้วฮะทั้งคนเลี้ยงทั้งสุนัขเลยนะครับผมความสามารถพิเศษของเขาอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อ
ได้สักนิดไหมฮะคุณโชคฮะ
เดี๋ยว แสดงเป็น ความสามารถแล้วกันครับโอเคโอเค
ได้ มาละน้องสิบล้อครับ
สิบล้อ เอาเดินลูกเดิน
ครับผม
เดินมาสิบล้อเดินมาเดินเดิน
โอ้โหดูสุดยอดฮะดูฮะ
เดินล้อเดินมาเดินเดินเดินกลับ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 
ดูฮะ นี่มีเป็ดด้วยนะครับผมกลับนะครับ
เดินเดิน เดินเดินเดินมานี่สิบล้อมานี่มา
เอาละครับผม
เป๋มาลูกเป๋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 มาเร็วเป๋มา
<laughs> ไป
ล้อเป๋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 โอเค เอาแค่นี้
เอ้ารออะไรล่ะครับปรบมือสิครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โหน่ารักขนาดนี้ วันนี้สู้ไหมครับ
เต็มร้อยครับ
ถ้าสู้ใส่กล้องนิดหนึ่ง 1 2 3 และนี่คือทีมที่2ทีมของคุณโชคและน้องสิบล้อ
สู้
มาถึงทีมที่3ครับทีมแชมป์2สมัยของเราครับบอกได้เลยว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมาเขายังคงนิ่งไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้นะครับผมและสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะรักษาแชมป์เป็นสมัยที่3ได้หรือไม่ทีมของคุณนกและน้องเบรฟ
เบรฟน้องหมาขาโหดที่คว้าแชมป์มาแล้ว2สมัย เรียกว่านิ่งสงบและน่าเกรงขามสุดๆ ถึงขนาดที่ว่าทีมงานแก๊งป่วนหมาก็ยังต้องรวบรวมความกล้าในการทำลายตะบะของเจ้าเบรฟ เห็นอย่างนี้แล้วไม่ว่าผู้ท้าชิงจะเป็นใคร ก็คงจะยากหน่อยนะที่จะมาล้มแชมป์อย่างเจ้าเบรฟไปได้
สวัสดีครับคุณนกครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับผมต้อนรับสู่ The Dog Partner อีกหนึ่งสัปดาห์นะฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3ของคุณนกและก็น้องเบรฟแล้วกลับไปฝึกอะไรมาเพิ่มเติมบ้างครับ
ค่ะ จริงๆครั้งนี้ก็ไม่ได้ฝึกอะไรมากหรอกค่ะเพราะว่าครั้งนี้ก็อยากให้เขาผ่อนคลายก็ไปว่ายน้ำพาเดินเล่นแค่นั้นเองค่ะ
อือฮึ ว่ายน้ำพาเดินเล่นอันนี้ก็ถือเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ใช่อะค่ะเพราะว่าถ้าเขาแบบมีเขาเรียกอะไรนะเขาจะมีสมาธิดีขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ฟังเราแบบนิ่งขึ้นนะคะใช่ใช่
ถ้าผ่อนคลายเขาจะนิ่งขึ้น วันนี้ดูจากคู่แข่งแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ใจ
<laughs> จิ๊บจอยวันนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจต้องใส่กล้องนิดหนึ่ง 1 2 3
มั่นใจค่ะ
และนี่คือแชมป์2สมัยของเราทีมของคุณนกและน้องเบรฟ เอาละครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้มั่นใจกันทั้ง3ทีมขนาดนี้รับรองว่าเกมของเราสนุกสนานอย่างแน่นอนติดตามได้ช่วงหน้าในรายการ The Dog Partner สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต ด็อกสปอร์ตคลับ
กลับมาอยู่ต่อครับกับรายการ The Dog Partner นะครับและแน่นอนทุกสัปดาห์เรามีกติกาสุดหินแสนฮากับเกมที่มีชื่อว่าเกมตะบะแตก
น้องหมาและ partner จะต้องประจำแท่นเกมด้วยท่านั่งและคำสั่งคอยเมื่อของมาหยุดตรงหน้าน้องหมาจะเริ่มจับเวลาหากน้องหมายังคงนั่งอยู่ได้ก็จะได้คะแนนจากของชิ้นนั้นไป
มาถึงทีมแรกของเราในสัปดาห์นี้ครับทีมของน้องปั๊มและน้องแบล็กโบนนั่นเองนะฮะน้องปั๊มครับพี่ชาวมีไทยประกันชีวิตอยู่ทั้งหมด9แผ่นป้ายด้วยกันน้องปั๊มเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ไทยประกันชีวิตหมายเลข2ค่ะ
ไทยประกันชีวิตหมายเลข2น้องปั๊มจะต้องเจอในโจทย์ชุดที่7นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ ขุนเอมือบรรเลงปลากระป๋องคนเล่นของแม่บ้านแม่เรือนอ้าวนี่มันโต๊ะรีดผ้าของที่ทำให้เจ้าแบ็คโบนกลัวจนขึ้นใจ เห็นเมื่อไหร่เป็นต้องเพ่นเจอครั้งนี้เนี่ยอย่าวิ่งไปไหนไกลนักล่ะเจ้าแบ็คโบน
สิ่งของชิ้นที่1ครับมีคะแนนสะสม10 คะแนนมาเอาละครับตอนนี้น้องปาล์มสามารถสั่งแบ็คโบนนะครับนั่งคอยผ่อนสายจูง30วินาที
คอย คอย คอยอ่ะอ่ะ
เริ่มจับเวลาครับ
คอยอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาละครับตอนนี้ครับน้องปาล์มสั่งได้นะฮะเอาละครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะ คอย บนกินนี่มาบน
ตอนนี้ครับแม่ทีมงานของเราลัวละนาดครับโหมโลงครับแม่ดูฮะเอาล่ะตอนนี้เวลาผ่านไปเรื่อยๆครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับตอนนี้เหลือกี่วินาทีครับเหลือกี่วินาที5 วินาที
กินเปล่า อ่ะบน คอย อ่ะอ่ะบน บนกินนี่มาบน
4 3 2 1และข้อแรกแบ็คโบนผ่าน
บนคอย เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
มาถึงสิ่งของชิ้นที่2ครับมีคะแนนสะสม20คะแนนสิ่งของชิ้นที่2มาเอาละครับตอนนี้น้องปามยังสามารถสั่งแบ็คโบนได้ตลอดนะฮะนั่งคอยผ่อนสายจูงนะครับ30วินาที
อ่ะอ่ะอ่ะบน
เริ่มจับเวลาครับเอาละครับทีมงานอ้วนมาแล้วครับโอ้อ้วนโบโซ่ครับโอ้ดูครับ
บนคอย อ่ะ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 
แม่เล่นปลาป๋องครับ
คอย ไม่ ไม่คอย
ดูครับแม่ดูฮะว่างๆก็เล่นปลาป๋องคนเดียวครับ
คอย
เมื่ออ้วนเซียนงานวัดออกมาจ้องจะปากระป๋องให้ร่วงกระจายจนเสียงดังน่ารำคาญอย่างนี้เจ้าแบ็คโบนจะทำยังไงนะที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าแบ็คโบนเท่านั้นนะน้องหมาตัวอื่นๆเนี่ยก็ต้องเจอเหมือนกันนะ
เวลาเดินไปเรื่อยๆครับเหลือ10วินาทีสุดท้ายครับยังไม่สะทกสถานครับเอาละครับแบ็คโบนงงครับตอนนี้เหลือ5
คอย คอยอ่ะ คอย
4 3 2 1และโจทย์ข้อนี้แบ็คโบนผ่า
คอย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
น มาถึงโจทย์ข้อที่3กันบ้างมีคะแนนสะสม30คะแนนสิ่งของชิ้นที่3มา เอาละครับตอนนี้น้องปามนะครับสั่งให้น้องแบ็คโบนนั่งคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงนะครับ30 วินาทีกับโจทย์ข้อที่3ขอให้โชคดี
อ่ะอ่ะ
เริ่มจับเวลาครับมาแล้วครับโอ้โหสักอาจารย์หนูฮะ
อ่ะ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 บน
เอาละครับตอนนี้ครับแบ็คโบนครับแม่ดูครับมีทุรนทุรายครับ
บน กินเปล่า
เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่ออ้วนศิษย์เอกของอาจารย์เอกันไฟที่ถูกสักยันต์ลงของจู่ๆก็ดันลุกขึ้นมาเห่าหอนเหมือนหมาป่าโอ้แล้วเจ้าแบ็คโบนจะทำยังไงล่ะครับงานนี้
ไงครับแม่ดูฮะโอ้ของขึ้นครับแม่อาจารย์เอาน้ำสาดครับโอ้เรียบร้อยครับผมในข้อนี้ครับแบ็คโบนไม่ผ่าน
บนอ่ะ อ่ะอ่ะ
มาถึงโจทย์ข้อที่4ครับคุณผู้ชมครับมีคะแนนสะสม40คะแนนจะทำได้หรือไม่โจทย์ข้อที่4มา เอาละครับตอนนี้น้องปาล์มสั่งเหมือนเดิมนะครับพลาดไป1ข้อไม่เป็นไรครับ
คอย อ่ะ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 ไม่
ข้อนี้คะแนนเยอะสุดต้องทำให้ได้นะครับพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ เอาละครับมาแล้วครับอ้วนครับแม่ตอนนี้ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ดูครับ
กินเปล่ากินเปล่า
โอ้มาแล้วครับเป็นอ้วนรีดผ้าครับอ้วนซักรีดครับ
อ่ะอ่ะ
เอาละครับตอนนี้ครับยังไงครับแม่
คอยคอย
หนุ่มอ้วนของเราครับโอ้โหดูครับ
อ่ะอ่ะ
มาแล้วครับหยิบผ้าที่กลางรีดครับแม่ที่รีดผ้าครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะบน
แม่แบ็คโบนสนใจครับดูสิว่า
คอยอ่ะอ่ะ
แม่จะได้แค่ไหนโอ้โหเห็นกลางเรียบร้อยเลยครับลุกเลยครับและในข้อนี้แบ็คโบนไม่ผ่าน
ไอ้บอลนี่นะไอ้บอล
โอ้ฝังใจกับเตารีดครับเดินออกไปเลยดีกว่าฮะ
แบ็คบอล
เอาละครับไปครับหนีให้ไกลที่สุดครับ ผ่านโจทย์4ข้อของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีมผู้ท้าชิงทีมแรกของเราทีมของน้องปั๊มและน้องแบ็คโบนทำคะแนนรวมทั้งหมดวันนี้สะสมไปได้30คะแนน มาถึงทีมผู้ท้าชิงทีมที่2ในสัปดาห์นี้ครับทีมของคุณโชคและน้อง10ล้อนะครับผมเอาล่ะตอนนี้พี่ชาวมี The Dog Partner อยู่ทั้งหมด9แผ่นป้ายโชคจะเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ฮะ เอา The Dog Partner 3 ครับ
The Dog Partner หมายเลข3นะครับคุณโชคและน้อง10ล้อจะเจอโจทย์ในชุดที่1นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ เมคอัพพาเพลินปลากระป๋อง อาแปะสับหมู แม่ไม้มวยไทย โอ้โหนี่มันอะไรกันอาแปะขายหมูจากในตลาดจะออกมาสับหมูให้เห็นเห็นเสียงสับหมูที่คอยกวนส่วนประสาทจะต้องทำให้น้องสิบล้อเนี่ยยอมแพ้ไปแน่ๆ
มาถึงสิ่งของชิ้นแรกกันนะครับผมมีคะแนนสะสม10คะแนนนะครับถ้าพร้อมแล้วสิ่งของชิ้นแรก
รอ
มาเอาละครับตอนนี้คุณโชคสั่งให้น้อง10ล้อนั่งคอยนะครับ30วินาทีเริ่มจับเวลาครับ
สิบล้อรอ
เอาละครับมาแล้วอ้วนครับอ้วนมาแล้วฮะอ้วนบิวตี้ครับ
รอ รอรอครับรอ รอ
โอ้มากับเพื่อนสาวครับ
รอ
ไม่น่าเชื่อครับ800ทำได้ทุกอย่างฮะ
รอ รอครับรอ
แม่10ล้อยังไม่ลุกครับยังไม่มีสัญญาณธงถือว่ามาได้ดีมากครับตอนนี้เหลือ5วินาทีสุดท้ายครับ
รอครับรอ รอรอครับ
3 2 1และโจทย์ข้อแรก10 ล้อผ่าน
รอครับรอ รอ
มาถึงโจทย์ข้อที่2ครับมีคะแนนสะสม20คะแนนครับถ้าพร้อมแล้วสิ่งของชิ้นที่2มา ทุกทีมจะต้องเจอกับโจทย์นี้ครับเป็นโจทย์บังคับนะครับผมพร้อมแล้ว30วินาที เริ่มจับเวลาครับ
รอครับ
มาแล้วครับอ้วนครับมาแล้วฮะ
รอรอ
โอ้อ้วนโบโซ่ครับวันนี้
รอ
นี่มาแล้วอ้วนเซียนงานวัดคนเดิมที่เมื่อสักครู่เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการแกล้งน้องหมาแต่รอบนี้เขาจะทำได้ไหมแล้วเจ้าสิบล้อเนี่ยจะรับมือได้หรือเปล่ามาดูกันเลย
อ้วนโบโซ่ครับวันนี้
รอ รอครับรอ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 ครับรอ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 ครับรอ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 
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับยังไงครับยังไงเรียบร้อยโอ้โหนิดเดียวครับ
เก่งมาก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 เก่ง
แต่ข้อนี้ 10 ล้อไม่ผ่าน
เก่งมาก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 
มาถึงโจทย์ข้อที่3ครับคุณผู้ชมครับมีคะแนนสะสม30คะแนนโจทย์ข้อที่3มา จะรอดหรือไม่ครับตอนนี้คุณโชคสามารถสั่งได้ครับเวลายังไม่จับนะฮะ
ฮ่าเอาละสิครับเมื่อเจ้าสิบล้อจะต้องมาเจอกับอาแปะเขียงหมูที่ออกมาสับหมูอย่างไม่บรรยะบรรยังเสียงดังปักปักปักจนน่ากลัวแล้วน้องสิบล้อเนี่ยจะทนไหวไหมล่ะครับเนี่ย
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
รอสิบล้อรอ รอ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 สิบล้อรอ
เอาละครับแม่ตอนนี้ครับสับหมูครับ
รอรอ
เอาละครับแม่ดูหน้า10ล้อครับ
รอ รอ
โอ้หน้าเบี้ยวครับ
รอ
ดูครับเสียงก็กลัวครับฟังก็ต้องฟังครับเอาละครับผมตอนนี้ยังไม่ลุกครับถือว่าทำได้ดี 5วิสุดท้ายจะรอดหรือไม่
รอ ครับรอ รอครับรอ รอครับรอ รอครับ รอครับรอ
3 2 1 10 ล้อผ่าน
รอครับ รอครับ
มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายครับมีคะแนนสะสม40คะแนนโจทย์ข้อที่4มา10ล้อนี่ไม่น่าเชื่อครับว่าโอ้รู้คำสั่งมากครับบอกให้คอยนี่คอยไม่ลุกไปไหนเลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ
รอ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 
เอาละครับแม่ ครูมวยครับ
รอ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 
โอ้ดูครับคุณโชคนี่สั่งเสียงดังเลยแม่ดูครับ
รอ รอครับรอ รอครับรอ
โอ้เป็นการฝึกแม่ไม้มวยไทยครับแม่ทีมงานเราก็เรียกได้ว่าซ้อมกันหนักหน่วงเลย
รอ รอ รอรอรอ รอรอรอ
เหลือ 8 วินาทีสุดท้ายครับ
รอ
จะรอดหรือไม่ครับ
รอรอรอ
4 3 2 1และโจทย์ข้อนี้10ล้อผ่าน
รอ รอรอ รอ รอ
แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีมผู้ท้าชิงทีมที่2ทีมของคุณโชคและน้อง10ล้อทำคะแนนได้ไม่น้อยครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด80คะแนน เอาละครับคุณผู้ชมครับผู้ท้าชิงทีมที่2เรียกได้ว่าทำคะแนนไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วแชมป์ของเราจะสามารถป้องกันแชมป์เป็นสมัยที่3ได้หรือไม่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าในรายการ The Dog Partner รายการ game show คู่ซีสี่ขาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต ด็อกสปอร์ตคลับ
กลับมาอยู่ต่อครับในรายการ The Dog Partner รายการ game show คู่ซีสี่ขานะครับผ่านไป 2 ทีมเรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าแชมป์2สมัยของเราวันนี้พลาดไม่ได้นะครับทีมของคุณนกและเบรฟนั่นเองคุณนกครับตอนนี้พี่ชาวมี The Dog Partner อยู่ทั้งหมด 9 แผ่นป้ายด้วยกันเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ขอเลือกThe Dog Partner แผ่นป้ายที่ 1 แล้วกันนะคะ
The Dog Partner แผ่นป้ายที่ 1 นะครับผมและทีมของคุณนกน้องเบฟจะต้องเจอโจทย์ในชุดที่ 8 นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ ซูซ่า ปลากระป๋อง ไปเรื่อยอะ นักผจญเพลิง โอ้เอาละสิครับ นั่นนักผจญเพลิงที่มากับถังดับเพลิงอันเบ้อเริ่ม เตรียมพร้อมที่จะดับไฟที่ลุกลาม งานนี้แชมป์ก็แชมป์เถอะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวรู้เลยเบรฟ
โจทย์ข้อที่ 1 มีคะแนนสะสม 10 คะแนน โจทย์ข้อที่ 1 พร้อมแล้วมา เอาละครับตอนนี้คุณนกสั่งน้องเบฟนะฮะนั่งคอยนะครับ สั่งเสร็จแล้วผ่อนสายจูงด้วยนะครับผมโอเค 30 วินาที เริ่มครับ เอาละครับแม่อ้วนครับเปิดครับแม่เป็นน้ำครับ ยังไงครับโอ้ดูครับเอาละตอนนี้ใส่เข้าไปครับเขย่าน้ำอัดลมครับโอ้โหดูครับแม่ดูฮะโอ้ดูฮะแม่คุณนกนี่ด่าในใจเลยครับเพราะโดนหน้าคุณนกนะฮะเอาละครับผมแต่ไม่โดนหน้าเบฟครับเหลือ4วินาทีสุดท้าย 3 2 1และโจทย์ข้อแรกเบฟผ่าน มาถึงโจทย์ข้อที่2ครับมีคะแนนสะสม20คะแนนครับโจทย์ข้อที่2พร้อมแล้วมา เอาละครับตอนนี้คุณนกสั่งเหมือนเดิมนะครับนั่งคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว30วินาที เริ่มครับ
Sit.
เอาละครับไปแล้วครับอ้วนโบโซ่ครับมาแล้วครับแม่มาเล่นครับปลาป๋องครับโอ้ดูครับเอาละครับผมแม่แบมมีขยับครับแต่ยังไม่ลุกครับปาไประแวงไปครับเอาละครับผมตอนนี้คุณนกสั่งหนักเลยเหลือ9วินาทีสุดท้ายครับจะรอดหรือเปล่าครับคุณอ้วนยังปาอยู่เอาละครับยังไม่หมดครับ3วินาทีสุดท้าย2 1และโจทย์ข้อนี้เบฟผ่าน มาถึงโจทย์ข้อที่3มีคะแนนสะสม30คะแนนพร้อมแล้วโจทย์ข้อที่3มาเป็นแฟนหนุ่มของอ้วนนั่นเองนะครับผมไม่น่าเชื่อครับว่าคู่นี้จะทำงานกันเป็นครอบครัวนะครับพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ เอาละครับแม่ดูครับโอ้เป็นการเลื่อยไม้ครับแม่ดูครับโอ้ดูครับยังไงครับ
โอ้โหเอาแล้วไง เมื่อช่างไม้ออกมาเลื่อยไม้ยังไม่หยุดยั้งต่อหน้าต่อตาเจ้าเบรฟแถมยังร้องเสียงดังแบบไม่เกรงใจกันเลยโอ้แล้วเจ้าเบรฟจะอดทนนิ่งอยู่ไหวไหมเนี่ย
Mama said, you don't be naughty boy.
โอ้ดูฮะ โอ้ดูครับ
You sit, you sit, sit, stay.
แม่เหมือนร้องเรียกสามีครับโอ้ดูครับร้องเรียกคุณอ้วนฮะ
Sit and stay. Sit. Sit.
แม่ตอนนี้เวลาเดินครับ13 วินาทีดูครับแม่มันร้องอะไรตรงหน้าครับผมเอาละครับ 2 1 และโจทย์ข้อนี้แบบผ่าน
Sit. Sit. Good boy. Sit, good boy.
มาถึงโจทย์ข้อที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับถ้าข้อนี้ทำคะแนนได้มีสิทธิ์เป็นแชมป์สมัยที่ 3 อย่างแน่นอนโจทย์ข้อที่ 4 มา เอาละครับตอนนี้คุณนกสั่งน้องเบรฟนะฮะนั่งคอยผ่อนสายจูงนะครับ30 วินาที เริ่มจับเวลาครับ
Sit. Sit.
เอาละครับมาแล้วฮะ
Sit. Stay. Good boy.
นักดับเพลิงครับคุณผู้ชม
เมื่อเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น นักดับเพลิงผู้กล้าหาญก็พร้อมเข้ามาฉีดถังดับเพลิงแบบจังๆผ่านหน้าเจ้าเบรฟไปทันที แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเบรฟจะนิ่งหรือจะวิ่งไปลุ้นกัน
เอาละครับตอนนี้ครับคุณนกสั่งเบฟครับยาวเลยครับ
Boy, sit. Stay. Sit. Sit. Stay. Stay.
เวลาผ่านไปครับโอ้ดูครับ
Sit. Sit. Sit.
โอ้ดูว่าเหมือนจะลุกครับแต่ยังไม่ลุกครับตอนนี้
Sit. Sit. Stay.
เอาละครับคุณนกก็สั่งยับเลย
Good boy, Brave. Sit. Stay. Stay.
เอาละครับหมอบครับ
Sit.
เอาละครับแต่หมอบครับแต่ไม่ลุกครับเหลือ 10 วินาทีสุดท้ายครับ
Stay. Good.
ยังไงครับลุกแล้วโอ้โห
Sit. Sit. Stay. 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 Stay.
และโจทย์ข้อนี้เบบไม่ผ่าน
Good boy.
โอ้คุณผู้ชมครับน่าเสียดายมากครับแข่งขันเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วมาพลาดข้อสุดท้ายของเราข้อที่ 4 นั่นเองคะแนนรวมนะครับของแชมป์2สมัยตอนนี้นะทีมของคุณนกและน้องเบรฟมีคะแนนรวมทั้งหมด60 คะแนน แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามันจนหยดสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชมครับแชมป์ใหม่ประจำสัปดาห์นี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับทีมของคุณโชคและน้องสิบล้อ วันนี้ถือว่าดีใจนะฮะ
ดีใจมากครับ
นะครับและคิดว่าน่าจะป้องกันแชมป์ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอน
นะฮะ
เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะมาแข่งกับน้องสิบล้อ
คนที่มีหมานะครับก็ถ้าสามารถนั่งได้คอยได้นะครับช่วยมาล้มหมาตัวเล็กตรงนี้หน่อยนะครับ
<laughs> โอ้ยดูสิคุยหน้าดูเลยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับสมัครได้ที่ Facebook ของเรา The Dog Partner แล้วก็ IG The Dog Partner เช่นเดียวกันและยังสามารถติดตามชมได้ที่ YouTube นะครับแค่คุณผู้ชม search ง่ายๆพิมพ์คำว่า The Dog Partner เท่านั้นเองวันนี้ลาไปพร้อมแชมป์ตัวน้อยของเรา10 ล้อเจอกันวันอาทิตย์หน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ